นักรบ ทุกการเดินทางย่อมมาถึงจุดที่คำพูดไม่พออีกต่อไป คุณอาจบอกกับตัวเองนับพันครั้งว่า ฉันรวมพลังได้แล้ว คุณอาจย้ำในใจนับหมื่นครั้งว่า ฉันไม่กลัวเงาอีกต่อไป แต่โลกภายนอกไม่เคยถามว่าคุณคิดอะไร มันถามเพียงว่าเมื่อก้าวเท้าลงในสนามจริง คุณจะยืนอย่างไร สนามจริงจึงไม่ใช่แค่พื้นที่ของการพิสูจน์ แต่มันคือกระจกบานใหญ่ที่สุดในชีวิต ที่สะท้อนกลับมาทั้งหมด ทั้งด้านที่คุณภูมิใจ และด้านที่คุณพยายามซ่อน มันจะบอกกับคุณตรงๆ โดยไม่อ้อมค้อมว่า คุณได้รวมพลังนั้นได้จริง หรือคุณแค่ยังหลอกตัวเองอยู่ ในชีวิตประจำวัน คุณอาจเลือกได้ว่าจะให้ใครเห็นด้านไหนของคุณ คุณอาจแสดงแสงเวลาอยากให้คนชื่นชม หรือซ่อนเงาเวลาไม่อยากให้ใครรู้ความเปราะบางของคุณ แต่ในสนามจริง คุณไม่มีทางเลือกนั้นอีกต่อไป เพราะทุกแรงกดดัน ทุกสายตา และทุกสถานการณ์ไม่อาจคาดเดา มันจะบังคับให้ทั้งแสงและเงาของคุณ ปรากฏออกมาพร้อมกัน นี่คือเหตุผลที่เราบอกว่า สนามจริงคือกระจกที่ใหญ่ที่สุด เพราะมันไม่สะท้อนจากสิ่งที่คุณพูด หรือสิ่งที่คุณอยากให้คนเห็น แต่มันสะท้อนจากสิ่งที่คุณทำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสีหน้า ท่าทาง การตัดสินใจ หรือแม้แต่ความเงียบของคุณ ทั้งหมดนี้จะถูกสะท้อนกลับมาอย่างซื่อสัตย์ ในสนามจริง คุณไม่สามารถซ่อนความสั่นไหวในใจได้ หากคุณยังกลัว ความกลัวนั้นจะเผยผ่านดวงตาคุณทันที หากคุณยังลังเล การก้าวของคุณจะช้ากว่าที่ควร แต่ถ้าคุณรวมแสงและเงาได้จริง สิ่งที่สะท้อนกลับมาจะไม่ใช่แค่ภาพของคนที่พยายาม แต่มันคือภาพของนักรบที่เป็นหนึ่งเดียวกับพลังแล้ว ดังนั้นสนามจริงจึงไม่ใช่เพียงทดสอบว่าคุณทำได้หรือไม่ แต่มันคือกระจกที่ทำให้คุณได้เห็นตัวเองในแบบที่แท้จริงที่สุด แบบที่คุณไม่อาจเคยเห็นด้วยซ้ำ หากยังอยู่เพียงลำพังด้วยความคิดในหัวใจ วันที่ 178 สนามจริงไม่เพียงทดสอบคุณ แต่มันจะสะท้อนตัวตนที่แท้กลับมา เพราะสนามคือกระจกที่ใหญ่ที่สุด มันจะบอกว่าคุณรวมพลังได้จริง หรือแค่หลอกตัวเอง เมื่อคุณก้าวเข้าสู่สนามจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สนามจะทำหน้าที่เหมือนกระจกที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันไม่บอกด้วยคำพูด แต่มันบอกด้วยผลลัพธ์ และการสะท้อนกลับมาในใจของคุณเอง และนี่คือตัวอย่างของการสะท้อนตัวตนจากสนามจริง ตัวอย่างที่ 1 การพูดต่อหน้าผู้คน คุณอาจบอกตัวเองว่าคุณมั่นใจแล้ว รวมความกล้าและความกลัวเป็นพลังเดียว แต่เมื่อก้าวขึ้นเวทีจริง เสียงสั่น มือสั่น หรือความนิ่งที่คุณยืนได้ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนทันทีว่า คุณรวมพลังได้จริง หรือคุณยังพยายามกดเงาไว้เฉยๆ ตัวอย่างที่ 2 การทำงานร่วมกับทีม คุณอาจคิดว่าคุณยอมรับทั้งความเก่งที่เป็นแสง และข้อจำกัดที่เป็นเงาของตัวเองแล้ว แต่เมื่อทำงานกับคนอื่นจริงๆ คุณเปิดใจให้พลังของคนอื่นเข้ามาเสริม หรือคุณยังปิดกั้นเพราะกลัวเสียหน้า สนามการทำงานจะสะท้อนออกมาทันที ว่าคุณยอมรับตนเองได้จริงหรือยัง ตัวอย่างที่ 3 การเผชิญกับความขัดแย้ง คุณอาจเชื่อว่าคุณสงบแล้ว ไม่กลัวเงาด้านความโกรธอีกต่อไป แต่เมื่อมีคนมากดจุดอ่อนไหว สนามจะสะท้อนชัดว่า คุณยังถูกอารมณ์ครอบงำอยู่ หรือคุณใช้เงาเป็นแรงขับ ให้พูดอย่างชัดเจน โดยไม่ทำร้ายใคร ตัวอย่างที่ 4 การอยู่ในวันที่ไม่มีใครเห็น นี่คือตัวอย่างที่ลึกที่สุด วันที่ไม่มีแสงส่อง ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีคำชมใดๆ คุณยังเดินต่อด้วยพลังที่รวมแล้วหรือหยุด เพราะคิดว่าไม่มีใครรับรู้ สนามเงียบๆแบบนี้มันคือกระจกที่โหดที่สุด เพราะมันสะท้อนว่าคุณยืนหยัดด้วยตัวเอง หรือเพียงเพื่อสายตาของโลกใบนี้ ตัวอย่างที่ 5 การตัดสินใจในจังหวะที่คับขัน คุณอาจคิดว่าคุณรวมพลังได้แล้ว ระหว่างความมั่นใจที่เป็นแสง และความหวาดระแวงที่เป็นเงา แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจทันที เช่น การเลือกโอกาสใหม่ การปกป้องใครสักคน หรือยอมเสี่ยงเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ สนามจะสะท้อนกลับมาทันทีว่า คุณมั่นคงพอที่จะเลือกด้วยหัวใจที่รวมแล้ว หรือคุณยังปล่อยให้ความกลัวดึงคุณกลับไปเหมือนเดิม ตัวอย่างทั้งหมดนี้บอกเพียงอย่างเดียวนั่นคือ สนามจริงคือกระจกที่ไม่โกหก มันสะท้อนกลับมาชัดกว่าที่คุณคิด ว่าคุณรวมพลังได้จริง หรือคุณแค่พยายามสร้างภาพให้ตัวเองเชื่อ มาดูเทคนิค 3 เทคนิคในการใช้สนามจริงเป็นกระจกเพื่อเห็นตัวตนแท้ เทคนิคที่ 1 มองสนามอย่างผู้สังเกต ไม่ใช่ผู้ถูกตัดสิน แนวทางของนักรบ นักรบไม่หวั่นไหวกับสายตาคนอื่น แต่ใช้ทุกสถานการณ์เป็นเวทีเรียนรู้ วิธีการฝึกทุกครั้งที่เผชิญสถานการณ์จริง ให้หยุดใจสั้นๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งนี้กำลังบอกอะไรกับฉัน แทนที่จะถามว่าเขาคิดยังไงกับฉัน ตัวอย่าง เวลาที่คุณนำเสนอในห้องประชุมแล้วมีคนไม่สนใจ แทนที่คุณจะคิดว่าเขาไม่เห็นค่า ให้ฝึกเปลี่ยนมุมมองว่า สนามกำลังสะท้อนว่า ฉันยังไม่มั่นใจกับสิ่งที่พูด เทคนิคที่ 2 ฟังเสียงสะท้อนให้ลึกกว่าผิว แนวทางของนักรบ นักรบไม่กลัวความจริง แม้ว่าความจริงนั้นจะเป็นความจริงที่ไม่อยากฟัง เพราะทุกเสียงสะท้อนคือคมดาบที่ลับให้ชัดขึ้น วิธีฝึกหลังจบสถานการณ์ให้นั่งนิ่งๆ 5 นาที แล้วเขียนลงบนกระดาษว่า ฉันเห็นเงาอะไรของตัวเอง เน้นซื่อสัตย์ที่สุดไม่ปกป้องตัวเอง ตัวอย่าง คุณคิดว่าคุณให้อภัยเพื่อนเก่าแล้ว แต่เมื่อเจอหน้ากลับรู้สึกหงุดหงิด สนามกำลังสะท้อนว่าบาดแผลยังอยู่ สิ่งนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือความจริงที่รอให้คุณเยียวยา เทคนิคที่ 3 ตอบกลับด้วยการยืนหยัดใหม่ แนวทางของนักรบ นักรบไม่ได้แค่เห็นเงา แต่เลือกยืนในความจริงใหม่ทุกครั้ง แม้ยังไม่สมบูรณ์ก็ไม่ถอย วิธีฝึกเมื่อเจอสิ่งที่สนามสะท้อนให้เลือกการกระทำเล็กๆที่ตรงข้ามกับเงา แล้วทำซ้ำจนกลายเป็นพลังใหม่ ตัวอย่าง ถ้าสนามสะท้อนว่าคุณยังไม่มั่นใจ ในวันต่อมาให้คุณเลือกฝึกยืนหลังตรง พูดชัดเจน แม้เพียงครั้งเดียวก็ถือว่าคุณกำลังยืนหยัดใหม่แล้ว สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 มองสนามเป็นผู้สังเกต ใช้ทุกสถานการณ์เป็นเวทีเรียนรู้ เทคนิคที่ 2 ฟังเสียงสะท้อนให้ลึก ไม่กลัวความจริงที่ไม่อยากฟัง เทคนิคที่ 3 ตอบกลับด้วยความยืนหยัดใหม่ เลือกยืนในความจริงใหม่ แม้ยังไม่สมบูรณ์ นักรบ สนามจริงไม่เคยโกหกคุณเลยสักครั้ง มันคือกระจกที่ใหญ่ที่สุด ชัดเจนกว่ากระจกบานใดๆที่คุณเคยส่อง เพราะมันไม่ได้สะท้อนแค่เงาภายนอก แต่มันสะท้อนสิ่งที่อยู่ลึกในหัวใจ มันจะบอกตรงๆ โดยไม่ปรุงแต่งว่า ตอนนี้คุณคือใครจริงๆ คุณรวมแสงและเงาเข้าด้วยกันได้จริง หรือคุณยังเพียงพูดปลอบใจตัวเองว่าฉันพร้อมแล้ว ทั้งที่ในใจนั้นยังแตกแยกอยู่ ไม่มีที่ซ่อน ไม่มีการโกหกกับสนาม เพราะทุกการตัดสินใจ ทุกก้าวที่คุณเหยียบลงไป คือสิ่งที่สนามสะท้อนกลับมาอย่างตรงไปตรงมา เหมือนคลื่นที่กระแทกฝั่ง ไม่ว่าจะพยายามปฏิเสธแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะทำให้คุณเห็นชัดว่าตัวตนแท้จริงของคุณนั้นอยู่ตรงไหน และอย่าลืม สิ่งที่สะท้อนกลับมาไม่ได้เกิดเพียงครั้งเดียวแล้วจบไป เพราะบทเรียนของชีวิตไม่เคยยอมปล่อยใครผ่านไปง่ายๆ หากคุณยังไม่ได้เรียนรู้มันจะวนกลับมาอีก แต่ครั้งต่อไปมันจะไม่กลับมาในรูปแบบเดิมเล็กๆ ที่คุณเคยเจออีกแล้ว มันจะปรากฏในสนามที่ใหญ่กว่าเดิม มีเดิมพันสูงกว่าเดิม และกดดันลึกลงไปกว่าเดิม เหมือนคลื่นที่ยกตัวสูงขึ้นทุกครั้งที่ซัดฝั่ง คุณไม่อาจใช้แรงเดิมรับมือได้อีก เหมือนดาบที่ต้องถูกตีซ้ำๆด้วยไฟแรงกว่าเดิม เพราะถ้าไม่ร้อนพอ มันจะไม่แข็งแกร่งจริง นี่คือกฎของสนามที่แท้จริง บทเรียนจะไม่ยอมปล่อยคุณไป จนกว่าคุณจะกล้าลุกขึ้นเปลี่ยนมันอย่างแท้จริง มันจะวนซ้ำแต่ไม่ใช่ในระดับเท่าเดิม มันจะเข้มข้นขึ้นทุกครั้ง จนกว่าคุณจะพิสูจน์ได้ว่า คุณพร้อมเปลี่ยนเงาเป็นแสง และยืนด้วยตัวตนแท้จริงของคุณ พบกันในวันที่ 179 สิ่งที่สะท้อนกลับมาจะวนซ้ำ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนมันจริงๆ เพราะบทเรียนที่ไม่ได้เรียนรู้จะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ ในสนามที่เข้มขึ้นทุกครั้ง